แห่แชร์คำพูดหมอพรทิพย์คดีแตงโมหลังหนุ่มกรรชัยถามสิ้นสงสัยไหมเชื่อหรือเปล่าว่าฉี่กลายเป็นไวรัลที่แชร์กันว่อนกับคำตอบของแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์หรือหมอพรทิพย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการชันสูตรศพในวันที่เดินทางไปให้สัมภาษณ์กับรายการโหนกระแสโดยพิธีกรคนดังหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยแล้วช่วงหนึ่งของการสัมภาษณ์เจอพิธีกรดังยิงคำถามตรงๆว่าหนุ่มกรรชัยถามว่าในมุมของศพคุณหญิงหมอหมดสิ้นความสงสัยไหมครับหมอพรทิพย์บอกว่าก็ยังสงสัยเหมือนเดิมการเคลื่อนย้ายศพเรือการเก็บเรือการสำลักน้ำบาดแผลหนุ่มกรรชัยถามอีกว่าคุณหญิงหมอเชื่อไหมครับว่าคุณแตงโมปัสสาวะบนเรือคุณหญิงหมอพรทิพย์ได้ตอบว่าไม่ได้ตอบแบบนิติเวชนะตอบในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งไม่เชื่อค่ะซึ่งชาวเน็ตมองว่าคำตอบนี้ของหมอพรทิพย์สะท้อนความในใจของชาวเน็ตที่มีต่อความสงสัยในคดีแตงโมได้เป็นอย่างดีขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ